พบพ้อกับบ่าวแดงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูปลาช่อนเผาพี่น้อง ปลาช่อนตัวใหญ่เผาเลย อุ้ย มันฮ้อนเลยพี่น้อง ดูนะ มา แซ่บกับบ่าวแดงใส่แจ่วซีฟู้ดนี่พี่น้อง ผักแกล้มนี่มีผักชีลาวกับแตงกวาเลยพี่น้อง มา ใส่เลย อุ้ย เนื้อปลาช่อนสดๆ เลยพี่น้อง ลวก ใส่น้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ดแซ่บๆ นี่ โอ้ ปลาสดๆ นี่แซ่บดีพี่น้อง เผาเสร็จใหม่ๆ คำใหญ่ๆ เลย แผ่นนี้สะใจเลยพี่น้อง โอ้ย ร่วง บ่ตกบินกินได้พี่น้อง คำใหญ่เลยนะ ลมปากมา แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ สั่นหัวพี่น้อง เนื้อแน่นๆ เลย ต้องสั่นหัวมัน แต่ก้าง มีก้างแซมด้วยพี่น้อง มา โอ้ย พี่น้อง พุง ของแซ่บอยู่นี่พี่น้อง โอ้ย ต้องเบิ่งดีๆ นะพี่น้อง เผื่อมีเบ็ดมีหยังอยู่ โอ้ย พุงใหญ่เลย โอ้ย ลมปากบ่ มันคักขนาดพี่น้อง พุงมัน นี่ก็ของแซ่บพี่น้อง ต้องท้องมัน